จริงๆแล้ว เออ คบกับพี่อะค่ะตั้งแต่16 ปีที่แล้วอะนะคะคบกันในโรงเรียน ก็ มีอยู่วันหนึ่งอะค่ะก็คือเราเดินเราจะลงไปซื้อน้ำทานเนี่ยค่ะก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งคือเขานั่งทานข้าวแบบ ลักษณะแปลกๆอะแบบคือคนปกติเขาก็จะนั่งแบบเอาขาลงอันนี้เขานั่งยองๆทานข้าวในโรงเรียนในโรงอาหารน่ะ
เห็นไหมมีแววนะมีแววตั้งแต่เด็กๆเลยเห็นไหม
ก็บอก เนี่ยใช่
มีแววปล่อยวาง
ใช่แน่ๆอะไรเงี้ยคือเราก็ปิ๊งตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็
เดี๋ยวก่อนปิ๊งที่นั่งยองๆเนี่ยเหรอ
<laughs> ก็ปิ๊งที่แบบบุคลิกลักษณะหน้าตาอะไรเงี้ยที่พี่กล้วยบอกเป็นภาพสัญญาก็สเปคเราเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีอะไรก็เจอกันตั้งแต่วันนั้นก็จนมาถึงวันนี้ค่ะ
ก็คือว่าปิ๊งขึ้นมาที่เรียกว่าสเปคสัญญาใช่ไหมมองปุ๊บเลย
ใช่ใช่
ตรงนี้ใช่อะไรความรู้คือมันบอกด้วยความรู้สึกใช่ไหมว่า
ใช่ ใช่ ก็เป็นคนที่แบบไปจีบเขาก่อน
ฮะคุณจอยไปจีบเขาก่อนอ๋อ
ใช่ ไป เอาดอกไม้ไปให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โห จอยเอาให้ดอกไม้ให้แล้วกี้ รู้สึกยังไง
ก็แรกๆก็เฉยๆครับ
เห็นไหมเห็นไหมมีแววตั้งแต่แรกเลยมาเฉยๆตั้งแต่แรกเลยเห็นไหม
ก็ไม่ได้ชอบอะไรตอนนั้นกิ๊กเยอะ ก็ตอนนั้นเป็นนักร้องโรงเรียนด้วยครับก็หล่อเล่นได้ ก็เจอจอยครั้งแรกก็เห็นว่าเด็กคนนี้ก็เป็นรู้ว่าเป็นรุ่นน้อง ในศูนย์วัฒนธรรม ก็แค่รับดอกไม้เขาเฉยๆก็ไม่ได้คิดอะไรหลังจากนั้นก็ ไม่รู้อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ ก็ ไปปิ๊งกันเพราะเห็นว่าน้องเขาเป็นคนที่น่ารักและจิตใจดีครับ
ไปเห็นได้ยังไงครับว่าเขา
ก็คือหลังจากเคยได้คุยกันก็ได้ไปหากันครับ
จิตใจดี เริ่มรู้สึกได้
ใช่ครับ
ก็คือปิ๊งกันมาเพราะว่าที่รู้สึกว่าเขาเป็นคนดี
ใช่ครับ
ใช่ไหม เข้าท่านะเริ่มต้นที่เข้าท่าแล้วเริ่มไม่ได้ปิ๊งจากสาวสวยหมวยอุ่นใช่ไหม
ใช่
แล้วต่อมาเนี่ยตอนนั้นนิยามความรักของกี้เป็นยังไง
คือนิยามความรักตอนนั้นก็เหมือนกับวัยรุ่นนะครับทั่วๆไปนิยามความรักว่าเราต้องดูแลเขานะรักคือการให้อย่างที่คิดกันทั่วไป ครับผม
การแล้วจอยนิยามความรักตอนนั้น
ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ไม่มีนิยามอะค่ะ
รักไปเรื่อยๆ
ก็ เหมือนเด็กสาวทั่วไปอะคือประมาณว่าแบบ เออรัก
ทีนี้อะไรล่ะที่ชักนำเข้ามาสู่ทางธรรมเอาจอยก่อนอันนี้ต้องให้จอยก่อน
คือจริงๆ
เดี๋ยวก่อนได้ข่าวว่าจอยเนี่ยชอบไปปฏิบัติธรรมตามวัดตรงนี้อะไรเงี้ยเอาเริ่มต้นว่าทำไมเริ่มต้นทำไมถึงเป็น
ใช่ ก็จริงๆเริ่มจากจิตอกุศลนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรจะมีหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆเมื่อก่อนก็คือใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไป เที่ยวเล่น ประมาณเนี้ยค่ะเที่ยวกลางคืนเหมือนกันแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งอยู่ดีมันเกิดขึ้นมาเองอะค่ะจิตอกุศล ก็กำลังกราบพระอยู่เนี่ยค่ะก็จะด่าขึ้นมาเลยด่าแบบสวนขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะเจอพ่อเจอแม่ก็ด่าเจอพระเจออะไรก็ด่าคือมันด่าของมันเองค่ะแล้วเราก็แบบเหมือนกับทุกข์อะค่ะก็คือไปนั่งแก้หนูขอโทษนะคะหนูไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนี้คือจิตตรงนี้มันพุ่งขึ้นมาแบบแรงมากอะแล้วมาแบบถี่มากเราก็ทุกข์อะเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเราก็ ไปหาวิธีแบบเยอะอะพี่ก็พอดีว่าไปเจอ เหมือนกับว่าเป็นปู่อะค่ะก็ทำทุกอย่างไปสะเดาะเคราะห์ ใช่ใช่ไปเจอคนส่ง
ปู่นี่ที่ว่าคือ ร่างทรงใช่ไหม
ใช่ใช่ก็แบบคิดว่ามันจะหายอะค่ะก็ไปสะเดาะเคราะห์ไป เป่าไปรับขันไปอะไรอู้เยอะค่ะแล้วก็คือเสียเงินไปกับตรงเนี้ยเยอะสรุปว่ามันก็ไม่หายก็คือมันอยู่ในใจเราแต่ว่ามันไม่หายเลยแล้ว ก็ได้ไปถือศีลแปดก็ไปวัดปกติคิดว่าทำความดีเยอะๆแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยมันก็จะหายไปเองสรุปว่ามันก็ไม่หาย ก็ไม่รู้จักการปฏิบัติธรรมอะไรมากค่ะแต่ว่า รู้แต่ว่าไปแล้วมันก็รู้สึกดีแต่ว่าไปทุกครั้งเนี่ยเหมือนไม่ได้ไปทำบุญนะคะเหมือนไปทำบาปเพิ่มก็ ไปถึงก็ ด่าพระด่าเจ้าอะไรในวัดอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนไปแล้วมันไปทุกข์
ด่านี่คือพูดออกมาหรือว่าคิดในใจอ๋อ
มาก ไม่คิดในใจแล้วมันแบบมันคิดเองอ่ะพี่แบบไม่ได้แบบตั้งใจพอคิดปุ๊บเราก็ไปขอขมาอย่างเงี้ยค่ะไปไหว้ขอขมา ยืดยืดยาวเลย
แปลกนะฮะเรื่องนี้แปลก
อืมแล้ว
ใครเคยมีประสบการณ์นี้บ้างฮะ ด่าเองใช่ไหมจิตด่าเองใช่ไหม
ใช่ สรุปพี่ก็เป็นเหมือนกัน
ขอขั้นตรงนี้นิดนึงคุณกล้วยที่ผมช่วยที่คุณกล้วยพอจะอธิบายได้ไหมเรื่องที่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยทำไมจิตเกิดด่าขึ้นมาเอง
ทรงจำที่เราอาจจะเห็นพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น ในวัยเด็กเราอาจจะเห็นแต่เราไม่รู้หรือว่าเราเห็นผ่านตาบ่อยๆจากทีวีจากข่าวจากอะไรเงี้ย มันจะเกิดมีความทรงจำขึ้นว่าสิ่งนี้ไม่ดีแล้วก็พอไม่ดี ในความรู้สึกของคนทั่วไป ก็จะมีอาการ สบถ สบถสิ่งเหล่านี้ที่คนอื่นเขาทำ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ด่าพระนะบางทีเราก็ด่าคนอื่นถูกป่ะ เราก็จะด่าคนอื่นสบถคนอื่นในทำในสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกิดจากว่าเราไป ทำอะไรมาหรือเป็นอะไรมันเกิดจากความปรุงขึ้นมาจากความรู้สึกที่เข้าไปยึดบางอย่างไว้ยึดความดียึดแนวทางยึดอะไรเงี้ย
ก็คือเกิดทดสอบ
แล้วก็เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้มันผิดไปจากสิ่งที่ตัวเองยึดก็เลยมีคำพูดนี้ออกมา
แล้วมันก็กลายเป็นอัตโนมัติไป
แล้วมันบ่อยๆเข้าอ่ะ บ่อยมันก็เลย เคยชินละตอนนี้
น่าจะอดีตชาติ มีไหม
คือผมก็มีเหมือนกันครับตามจำได้ว่าประมาณปี39ครั้งแรกที่จำได้คือ นั่งรถทัวร์กลับบ้านที่ดำเนินสะดวก ผ่านองค์พระร่วงพระปฐมเจดีย์ ในใจด่าขึ้นมาเป็นคำหยาบเลย แต่ก็แปลกนะทำไมเราเจอต้องด่า ก็คิดอยู่เหมือนกันแต่ก็คือไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอกก็คือรู้ก็รู้เออด่าก็ด่าไปแต่ก็สงสัยว่าเป็นอะไร
แต่
แต่คือไม่ได้สนใจนะครับก็ปล่อยไปเลย
ด่าแต่มันจะสงสัยว่าทำไมกูคิดอย่างนี้วะ
ใช่ใช่ใช่เวลาเราด่าปุ๊บทำไมเราต้องไปด่าเอ้ยเป็นเลยพอเจอปุ๊บด่าปั๊บเลยนะบางทีพระพุทธรูปเจอปุ๊บด่าปั๊บเลยนะ แปลกแต่ก็คือไม่เคยได้สนใจมันนะเพราะเราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
กี้เนี่ยตามที่เคยสัมผัสกันมาเนี่ยรู้สึกว่ากี้จะเป็นคนไม่ค่อยสนใจกับความคิดของตัวเองเท่าไหร่ใช่ไหมก็คือคิดอะไรก็ช่างมัน คิดอะไรก็ช่างมันเนี่ยเป็นพื้นฐานของ คนที่ปฏิบัติธรรมได้เร็วที่เป็นคนปฏิบัติธรรมได้เร็วนะเพราะพื้นฐานแบบไม่ค่อยสนใจความคิดตัวเองนะอะไรเกิดขึ้นมากับจิตก็ ช่างหัวมัน ไม่ต้องไปสนใจมัน นั่นที่เจอปัญหาใช่ไหมฮะ บางทีเรามีอะไรที่มาในจิตใจใช่ไหมแม้กระทั่งด่าตัวเองอะไรมันขึ้นมาในจิตใจมันขึ้นมาเองอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจ ใช่ไหมฮะมันจะไปตามมันจะลอยมันจะอะไรเกิดขึ้นมาในจิตใจก็ช่างหัวมัน ไม่ต้องไปสนใจมันก็ผ่านไปเอง แต่ถ้าเราพยายามไปแก้เนี่ยเราจะนะมันอย่างเนี่ยเปรียบเทียบให้ฟังสองคนเนี่ยอย่างกี้เห็นแล้วเขาไม่สนใจ นะครับมันก็หมดความหมายไปเอง แต่จอยเนี่ยให้ความหมายว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็พยายามจะไปแก้มันจะไม่ได้ไปแก้วุ่นวายมากเลยเห็นไหมไปแก้นู่นนี่เปลี่ยนชื่อป่ะมีเปลี่ยนชื่อป่ะ มีเปลี่ยนชื่อนี่มันจะพยายามไปแก้ตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหม วุ่นวายไปหมด
เปลี่ยน
มันปรุงแต่งแล้วมันก็ปรุงแต่งต่อ
ขนาดผมว่าไปหาพระเปลี่ยนชื่อเลยนะเปลี่ยนทั้งสองคนเลยนะ
เห็นไหม
แต่สุดท้ายก็กลับไปใช้ชื่อเดิมที่พ่อแม่ตั้งให้
ไอ้เราโชคดีอยู่เมืองไทยมีวิธีแก้เยอะด้วยใช่ไหม พอมีอะไรมาเดี๋ยวก็ต้องแก้แก้ไม่หายก็ไปแก้นี่ใช่ไหมมีร่างทรงมีหมอดูมีถ้าอยู่เมืองนอกอาจจะวิธีอาจจะน้อยกว่านี้ เมืองไทยวิธีเยอะไปหมดก็เลยแก้กันเยอะ